ดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับช่อง aemie 123 นะคะ วันนี้เห็นเราต่างสถานที่ก็คือวันนี้เราพาทุกคนมาเก็บโปรเจกต์หยิ่นอานันท์ก็คือตอนนี้เราอยู่ที่หน้า MBK นะคะก็คือมาเก็บโปรเจกต์แต่ว่าตอนนี้คือ ยังไม่มา <laughs> เดี๋ยวเราจะเอาภาพบรรยากาศในการเก็บโปรเจกต์นะคะ วันนี้เรามีไปที่คาเฟ่ด้วย แล้วก็ แอบ spoil ก็คือเจอป้ามาของแฟน <laughs> เขิน <laughs> ก็คือเก็บมาให้แล้วเอาภาพบรรยากาศมาฝาก ทุกคนนะคะ ส่วนใครที่ ไม่รู้จักหยิ่นอานันท์ไป search ใน Google ก็คือ มีเต็มไปหมดเลยข้อมูลแล้วก็เป็นคนเก่งมากๆ
เธอเคยรู้บ้างไหม ว่าสายตาของเธอทำให้ใจใครสั่นไหว และเธอรู้บ้างไหม ความน่ารักของเธอทำฉันเพ้อแทบทนไม่ไหว ประทับใจทุกสิ่งที่เป็นเธอ คนนี้ รู้ไหมว่าเธอน่ะดีเกินกว่าใครคนไหนและสำหรับฉันแล้วไม่ว่าใครก็เทียบเธอไม่ได้เลย เธอเปลี่ยนโลกใบเดิมให้มันไม่เหมือนเคยด้วยยิ้มเล็กๆที่เธอมอบให้กันรู้ไหมว่าแค่ได้มองเธอไกลๆจากตรงนี้ก็นับเป็นเรื่องที่ดีที่สุดในใจฉัน เพราะเธอคือความสุข ในทุกๆวัน ไม่หวังให้เธอต้องมองเห็นกัน ได้รักก็พอแล้ว เธออาจจะอ่อนไม่ค่อยเก่งแต่ that's alright ฉันตกหลุมเธอแล้วแล้วมันโดนเธ เล่นกลรักใส่ อย่ามองอย่างนั้นเพราะใจฉันเป็นแปลกๆแต่ฉันจะตีตาแตก I got his place to go 203 years ago by giving us a nut Was clever, charming, awesome and cool. You've got me baby ฉันมีความสุขที่ได้เฝ้ามองเธออยู่จากตรงนี้ ได้เห็นเธอเติบโตบนเส้นทางที่ดี ฉันก็อุ่นใจ รู้ไหมว่าเธอน่ะดีเกินกว่าใครคนไหน และสำหรับฉันแล้วไม่ว่าใครก็เทียบเธอไม่ได้เลย เธอเปลี่ยนโลกใบเดิมให้มันไม่เหมือนเคย ด้วยยิ้มเล็กๆที่เธอมอบให้กัน รู้ไหมว่าแค่ได้มองเธอไกลๆจากตรงนี้ ก็นับเป็นเรื่องที่ดีที่สุดในใจฉัน เพราะเธอคือความสุขในทุกๆวัน มีวันนี้เธอต้องมองเห็นกัน ได้รักก็พอแล้ว รักเธอที่สุด รู้ไหมเออนั้นแค่เห็นเธอมีความสุขในทุกๆวัน เท่านี้ก็พอแล้ว
มาค่ะ เราจะมาอวยพรอานันต์กัน ก็คือวันเกิดปีนี้ก็ครบรอบ 25 ปี ก็คือจริง ๆ แล้วหยิ่นเติบโตมา อย่างดีแล้ว ก็ขอให้ปีนี้ก็เป็นการเริ่มต้นอายุที่ดี แล้วก็เติบโต เป็นคนดีไปเรื่อยๆ เป็นคนที่เรารักไปเรื่อยๆ แล้วก็จะสนับสนุนทุกงานที่ว่าจะออกมาตอนนี้นะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเด็กดีของพ่อแม่ เป็นหยิ่นที่เป็นอยู่ตอนนี้ก็คือดีที่สุดแล้ว รักนะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงพักผ่อนเยอะๆ บ๊ายบาย รักหยิ่นนะ